ขออภัยครับ แอมเพิ่งจิบน้ำครับ ก็จะทำข้อมูลเสร็จแต่ละวิดีโอนี่ กินเวลานานแล้วก็สายตา ปวดตาครับวันนี้ ทำไมนะถึงมาทำให้กับทุกคนขนาดนี้ เพราะเป็นห่วงมั้งครับเห็นทุกคนเสียเปรียบกันแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะช่วยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะ ยังจำหน่วยบนสองสูตร ชนกันได้ไหมครับเมื่อที่แล้ว เด่น238ใช่ไหม ออก068ครับ หน่วยบนสองสูตรนั้น ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วหรือบางคนอาจจะจด ไว้แล้ว นะครับ มีคนบอกว่าอาอาน เหมือนเอ้งเอิดเอิงเลย อาจารย์ก็ดีใจนะครับเหมือน อะไรนะครับ เอ้งเอิดเอิงอัมอาอาน เมื่อกี้ผมอ่านคอมเมนต์อยู่ พอดีปวดท้องก็เลย ไม่ทันเนี่ยอาอานไปดูครับเขาบอกอาอานเหมือนเอ้ง เอ้งเอิดเอิงเลยอ๋อครับครับ ดีนะไม่เหมือนเก้ง ขอบคุณครับ เรามาดูหลักหน่วยบนครับเดี๋ยวอาจารย์โดนอีก โอ้ไม่ใช่อาจารย์ที่ CIS ปะโถ ขออภัยครับ หน่วยบนสองสูตรจนครับ ดูไว้เป็นข้อมูลนะครับอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่า แต่ก็ได้กลิ่นมาเหมือนกันว่า มันน่าจะขยับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่า เป็นยังไงบ้าง อย่าง EP 17เนี่ยครับงวดที่แล้วเราก็ได้กันนะเห็นไหมมีสูตรบวกให้ มีสูตรสอนด้วยนะจำได้ไหมครับ งวดที่แล้วเด่น2 3 6 8 9นะ2 3 6 8 9ที่โพสต์นั่นนะครับ เนี่ยครับ2 3 6 8 9หัวยังไม่ออกใช่ไหมครั้งที่แล้วนี่30 ธันวานะครับ ปรากฏว่าพอหวยออกปุ๊บนี่ เราก็ชนกันได้ หวยออก068ครับก็ได้8นะ ได้8เนี่ยครับ ได้8นะครับออก068นะนี่คือ EP 17นะนี่ไงครับ EP 17จำได้ไหมครับ นี่ EP 17นะ ได้2 3 6 8 9นะครับ มาดู EP 18ครับ EP 18ก็มีอยู่EP 18เนี่ยครับ EP 18มีวิธีทำให้ด้วยครับไปดูเอานะ ย้อนหลังดูอาจารย์ลงมาให้แล้วโอ้ย GIS ลงให้แล้วแหม ลืมไปแล้วเดี๋ยวโดนกัดหูอีกอาจารย์ อีกแล้ว CIS มันไม่คุ้นเลยจริงๆครับ CIS อุ้ยตายไวกรีด 2 3 4 7 8ครับงวดเดียวที่ให้ไว้นะ เมื่อวันที่30 ธันวาคม 64นะครับตรงนี้นะ นี่ยังไม่ออกใช่ไหมครับ2 3 4 7 8จน238นะ ออก068มันก็มา8เห็นไหมครับ เห็นไหมชน238นะครั้งที่แล้วนี่ เราเห็นกันจะที่อาจารย์โพสต์นะไม่ใช่ว่า มานั่งทาง นั่งเทียนเขียนเอาประมาณนี้มีหลักฐานไปดูครับ งวดหน้านี่ภาวนาให้เดินต่อนะ เห็นไหมครับมา238ออก068เห็นไหมครับนี่ ออก068นะ เอาละมาดูต่อไปครับ มาดู EP 17ก่อนครับ EP 17ครับทำหรือยัง อ๋อทำแล้วครับ EP 17นะงวดใหม่นี่คืองวด17มกราคมนะครับมองเห็นไหมครับ งวด17มกราคม65นี่ เด่น5 6 9 1 2นะ F up นะ ใช่ไหมครับ เนี่ย F up อุ้ย ตอนนี้สายชาร์จ พันอยู่ครับเพราะว่าแบตหมด ตรงไม้นี่ เสียงได้ยินชัดเจนนะครับ5 6 9 1 2กับชนหน่วย6 1 2อ้าวหน่วยบน6 1 2ชอบตัวไหนครับ ที่เราดูนะ หน่วย10หน่วยมันมี2เด่นอยู่นะครับจำไว้ดีนะ10หน่วยมี2เด่นอยู่ ถ้ายังไงก็พิจารณาไว้ได้นะครับ10หน่วยมี2เด่นอยู่ เราก็เอาไปตัดเลขชุด3ตัวที่อาจารย์โพสต์ไว้ให้ตอนกลางวันกลางคืน หรือตอนไหนก็แล้วแต่ครับ นี่ เอาไป ดึงออกมา ดึงเหมือนดึงหูของสามีคุณนะครับ นั่นแหละครับถนัดนักใช่ไหมครับ <laughs> อาจารย์นี่รู้ดีอีกแล้ว ยังกับบ้านอยู่ติดกันเลยอ่ะ <laughs> ใครบ้างครับดึงหูสามี ยกมือขึ้นครับ ชน612ครับนี่สูตรที่ EP ที่17ครับ เดี๋ยวมาดู EP 18 EP 18นะวันที่อุ้ยอันนี้ของเก่า EP 18นี่วันที่17 EP 18ใช่แล้วครับ EP 18นี้67812หลักหน่วยชนที่612ขอให้สองสูตรนี้เดินต่อครับเราก็จะได้มีเลข612หลักหน่วยนะครับ แต่ว่า2นี่ก็เด่นนะอย่าลืม6กับ1แต่ว่า2นี่เด่นอยู่ที่10หน่วยเนาะ ทุกคนเห็นว่าไงบ้างครับ ส่วนท่านจะเอาชุดเดียว2ชุด อาจารย์ลงไว้ในนั้นแหละครับในห้อง VIP พิเศษนะแฟนพิเศษจะได้เห็นนะ แฟนติดตามแฟนประจำก็จะได้เห็นบ้างๆครับแต่ว่า แฟนพิเศษนี่จะให้พิเศษหน่อยครับ ท่านที่สมัครไว้แล้วก็ให้ดูที่ชุมชนนะครับด้านบนของช่องนะครับ อาจารย์จะลงไว้ตรงนั้นเพราะเพิ่งทำ YouTube ตรงนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะแต่ว่าน่าจะ เข้าใจกันแล้วนะครับโอเคนะอาจารย์ก็ทำไว้ให้ดีที่สุดนะ สรุปแล้ว2สูตร17กับ18อุ้ยจะสำลัก กิน <coughs> ฝรั่ง ก็คันคอครับ เด่น612ครับหลักหน่วยนะ หน่วยบนชุด2กับชุด1นี่ชนกันแล้วครับ612นะครับชนชนชน Attack ปะทะใช่ไหมครับ 612 F up กรุณากดติดตามนะครับอย่าให้ต้องใช้กำลังกันเลยนะเราโตๆกันแล้ว <laughs> จานนี่
ไม่รู้อะไรอาจารย์นี่ชอบใช้กำลังเหลือเกินนะ
ไม่ใช้กำลังมันก็ไม่ได้ผลสิครับ612ครับชนหลักหน่วยบน ท่านมีข้อโต้แย้งอะไรบอกมาได้นะครับที่ใต้วิดีโอนี้เพราะอาจารย์นี่ไม่รู้จริงๆว่าเลขจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ให้ไป ด่าที่กองสลากนะครับอาจารย์เป็นแค่คนคำนวณนะครับไม่ใช่คนออกเลขนะ ถ้าเขาออกไม่ตรงกับอาจารย์นี่ให้ไปด่าได้เลยครับ โอ้ย CIS สิ วิตายไว้คิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขอเรียกอาจารย์เหมือนเดิมได้ไหมคุณ นะครับดูไปนะ งงนะครับเนี่ยอาจารย์หมุนให้ดูแบบ เจาะลึก ไม่มีใครช่องไหนทำให้ขนาดนี้นะครับเนี่ย ไม่รู้เวรกรรมอะไรมาหลงรักคุณผู้ชม ทุกท่านเป็นห่วง เป็นใย เราบอกสูตรแล้วครับอาจารย์บอกสูตรแล้วอยู่ใน EP ตามที่เห็นเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะอัพขึ้นไปนะครับ ผิดพลาดประการใด ขออภัยนะครับทุกท่านนะ คนที่มาคอยจับผิดอาจารย์อาจารย์ก็ขอโทษด้วยนะครับ บางครั้งพูดไปไม่ เข้าหู นะครับ มาที่นี่ขอให้คอมเมนต์ดีๆหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคน รวมทั้งเป็นกำลังใจให้กับ CIS ด้วยนะครับ CIS อุ้ยจักรจี้อ่ะ <laughs> GIS ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับอย่าได้ยึดถืออย่าได้เกลียดอย่าได้ชังเลยครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยนะครับสวัสดีครับ